สำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายชาไข่มุก เคยบ่จ้ะพี่น้อง ที่เวลาเราต้มไข่มุกแล้ว ไข่มุกมันคือลูกน้อยแท้ แต่ว่าเราก็อยากให้ไข่มุกของเราที่ต้มออกมามันลูกใหญ่มันสิได้แบบประหยัดนะจ๊ะพี่น้อง เวลาที่เราตักขายให้กับลูกค้า สำหรับไผที่ยัง อั่น บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี สำหรับมื้อนี้มาดามสิมีสูตรการต้มไข่มุกจั่งใดนะจ๊ะ ให้ลูกใหญ่ใหญ่เหนียวนุ่มหนึบ และก็ถูกใจลูกค้านะจ๊ะ ตามไปเบิ่งกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็ต้องมีถ้วยสำหรับตวงไข่มุกนะจ๊ะ เทไข่มุกลงไปในถ้วยตวงให้เต็มจ้ะ สำหรับอัตราส่วนในการต้มไข่มุก ไข่มุกหนึ่งถ้วยตวงเท่ากับน้ำสามถ้วยตวงนี่เนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องสามารถใช้สูตรนี้ในการต้มไข่มุกได้นะจ๊ะพี่น้อง บ่ว่าสิต้มหลายหรือน้อยก็ได้นะ หลังจากนั้นเราก็มาตวงน้ำเพื่อนำไปต้ม สำหรับการต้มไข่มุกมื้อนี้มาดามสิใช้เป็นสี่อัตราส่วนก็คือไข่มุกสี่ถ้วยแล้วก็น้ำอีกสิบสองถ้วยนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็นำไปตั้งไฟโดยใช้ไฟสูงนะจ๊ะ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันสิเดือด หรือเราสามารถนำฝาปิดหม้อมาปิดไว้น้ำสิได้เดือดไวๆนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากที่น้ำในหม้อเริ่มเดือดแล้วเราก็นำไข่มุกมาเทลงไปในหม้อโดยการทยอยเทลงไปทีละน้อยๆนะจ๊ะพี่น้อง ไข่มุกมันสิได้บ่ติดกัน เทลงไปเรื่อยๆจนกว่าไข่มุกสิหมดเนาะจ้ะ หลังจากที่เราเทไข่มุกใส่ในหม้อลงไปจนหมดแล้วเราก็รีบนำทัพพีมาคนนะจ๊ะ สำหรับการคนให้คนไปในลักษณะรูปซิกแซกนะจ๊ะพี่น้อง สิช่วยให้ไข่มุกของเราแตกโตออกจากกัน ไข่มุกมันสิบ่ติดกันเนาะจ๊ะ หลังจากที่เราคนไข่มุกจนรู้สึกว่ามันแตกโตและบ่ติดกันแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เราก็ต้มทิ้งไว้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำสิเดือดแล้วไข่มุกก็สิลอยฟูขึ้นมาบนปากหม้อ หลังจากนั้นเราก็ลดไฟลงจากไฟสูงเป็นไฟกลางนะจ๊ะพี่น้อง ต้มต่อไปเรื่อยๆอีกประมาณสามสิบนาทีโดยบ่ต้องปิดฝาหม้อเลยจ้ะพี่น้อง ต้มโดยการเปิดฝาหม้อไว้แบบนี้แหละจ้ะ ในช่วงระยะเวลาที่เราต้มสามสิบนาทีนี่ต้องหมั่นคนนะจ๊ะพี่น้อง ประมาณห้านาทีมาคนครั้งหนึ่งเพื่อไข่มุกมันสิได้บ่ติดกันเนาะจ้ะ หลังจากที่เราต้มมาได้สักพักหนึ่งครบกำหนดเวลาแล้วก็สิสังเกตเห็นได้ว่าสีของไข่มุกเริ่มเปลี่ยนสีไปนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิกลายเป็นสีดำเงา แต่ว่าก็ยังบ่ดำเข้มปานใดก็สิมีสีน้ำตาลเหลือบมาอยู่ แต่ถ้าเราอั่นเห็นมีเมือกแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง เราก็ต้องตักออก ตักทิ้งนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ปิดแก๊สแล้วก็นำฝาหม้อมาปิดไว้ ทิ้งไว้อีกสามสิบนาที ในช่วงที่เราปิดฝาหม้อทิ้งไว้สามสิบนาทีนี่ก็ต้องมาหมั่นคนนะจ๊ะพี่น้อง ทุกทุกห้านาที เพราะว่าเดี๋ยวไข่มุกมันสิติดกันถ้าเราบ่คนเนาะจ้ะ ต่อจากนี้ไปก็สิเป็นไอ้เคล็ดลับสำคัญเทคนิคสำคัญของมาดามแล้วเนาะจ้ะพี่น้องที่ว่าเฮ็ดให้ไข่มุกของเรามันลูกใหญ่นะจ๊ะก็คือการแช่ไข่มุกไว้ในน้ำนะจ๊ะพี่น้องโดยที่เราบ่ต้องนำไปล้างเราสิแช่ไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งมื้อนะจ๊ะพี่น้องแต่เราก็ต้องมาหมั่นคนตลอดเพื่อไข่มุกมันสิได้บ่ติดกันหลังจากนั้นเราก็ค่อยนำน้ำตาลนะจ๊ะพี่น้องน้ำตาลทรายแดงไอ้อัตราส่วนก็คือไข่มุกหนึ่งถ้วยต่อน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะพี่น้องอันนี้มาดามใส่ไข่มุกสี่ถ้วยก็อัตราส่วนก็สิเป็นน้ำตาลแปดช้อนโต๊ะนะจ๊ะพี่น้องแล้วเราก็เทลงไปในไข่มุกแล้วเราก็คนนะจ๊ะคนจนกว่าน้ำตาลสิละลายอืมสำหรับสูตรการต้มไข่มุกสูตรนี้มาดามขอรับประกันและการันตีได้เลยนะจ๊ะพี่น้องว่าว่าพี่น้องสิได้ไข่มุกลูกใหญ่สมใจอีหลีนะจ๊ะเพราะว่ามาดามได้ลองทำมาด้วยประสบการณ์การขายชาไข่มุกเองโดยตรงนะจ๊ะพี่น้องก็เลยอยากนำมาแชร์มาแบ่งปันสูตรเพื่อว่าสิได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องที่เขามารับชมเฮาสิเริ่มสังเกตเห็นได้ว่าไข่มุกของเฮาสิลูกใหญ่ดำเงางามดีนะจ๊ะพี่และนี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการต้มไข่มุกให้ลูกใหญ่และสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะจ๊ะมาดามหวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับไผหลายๆคนที่เข้ามารับชมไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้า